สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะนี่ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเรากันเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็อยู่ในเกม TheSimsmobile กันอีกแล้วค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยตามชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปบอกเลยนะคะ เราอยู่กับน้องเบอร์รี่แล้วก็เราก็จะมารีวิวของนะคะ ก็จะเป็นการซื้อของอันนี้นั่นเองค่ะ ก็เห็นได้ว่าคือเราอะอยากจะมาซื้อของในนี้อยู่แล้ว ก็คืออยากจะมารีวิวให้คุณผู้ชมอยู่แล้ว แต่ว่ากำลังหาของที่มันไม่มีเงินอยู่ทุกคน ก็เลย ช่วงนี้ก็เลยโปะเชะนะคะ ก็เลยจะเป็นไอ้ตัวนี้เนาะเขาชื่อว่าอะไรอะจองไมเนอร์เหรอ หรือว่าจองเมนออะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน เขาเนี่ยให้เราซื้อนะคะในราคา 219 บาท แล้วก็กะจะมารีวิวพวกสวอตสีต่างๆเนี่ยเผื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะสนใจเนาะ ก็เหลือเวลาในตอนนี้นะคะ น่าจะประมาณ 4 วันเศษๆก็ เป็นวันนะคะที่เรารีวิวอยู่ตอนนี้เลย แต่ว่าเราไม่ได้ลงในวันที่เรารีวิวนั้นเราก็จะต้องมีการตัดต่อนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ ก็เลยอาจจะสักประมาณแบบ 2-3 วันก็อาจจะหมดเวลาอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ทัวร์บ้านกันเลยค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เราก็ลืมไปแล้วเหมือนกัน ซึ่งแพ็คเนี้ยคือมันมีมาประมาณหลายเดือนแล้วแหละ ซึ่งมันก็หมดไปแล้วนะคะ แล้วมันก็กลับมาอีกนั่นเองเนาะ มันมี2ชั้นด้วยกันนะคะอุ้ย ทำไมมันดูแบบดูมีอะไร ดูมีที่มาที่ไปอะไรนิดนึงอะ่ะ มันดูหรูมากเลยนะ อ่ะเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอ้โห แล้วดูพื้นของนาง หรูไม่ไหว เอาอะไรมาสู้ก่อน เห็นไหมล่ะ อ่ะ ตามสไตล์บ้านนะคะ เขาก็จะต้องมีห้องสำหรับต้อนรับแขกไว้ข้างหน้าค่ะ กว่าจะถึงข้างในของเจ้าของบ้านก็คือตายแล้ว <laughs> เป็นคนที่แบบตายคนนึงเลย กว่าจะเดินเข้าไปถึงอะไรประมาณเนี้ย ดูความเก้าอี้เก้าใจโซฟาใดๆโอ้โห ปังไม่ไหว อันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีไฟนะทุกคน เราไม่สามารถเปิดไฟได้นะคะ ประมาณว่าแบบถ้าเกิดอยากได้ไฟก็ซื้อสิคะ แล้วก็ไปเปิดเองอะไรประมาณนี้มันกดอะไรไม่ได้ นี่เป็นมุมพรีวิวอย่างเดียวเลยเนาะ อันนี้น่าจะเป็นห้องแขกหรือติดต่างด้วยขนาดนี้ก็น่าจะต้องเป็นห้องแม่บ้านอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะ อ่ะ ประมาณเนี้ยนู่นนี่นั่นอาหารต่างๆก็ยังไม่มีอะไร ขึ้นชั้น2ค่ะ มีโห ขนาดนี้เชียวเจ้าของบ้านน่าจะมีสัก คิดดูได้น่าจะมีสัก2คนนี่แหละทุกคน ห้องนอนก็คือมีแค่นี้ โอ้โห บ้านตั้งใหญ่ชั้น2มีแค่นี้ ไม่ต้องมีก็ได้ไหมอ่ะ แต่บันไดคือนางปังจริงนะ สีนางอ่ะ คือไม่ได้ปังเพราะสวย คือมันเข้ากับบ้านอะไรประมาณนี้เขาเลือกสวัสดได้ดีนะคะ เพราะบันไดนี้มันมีอยู่ในของทุกคนอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะอ่ะ พวกตรงพวกเตียงอะไรเงี้ยก็โหลดก็ปัง งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยดีกว่า อุ้ยมุมนี้สวย มุมนี้สวยมาก อันนี้มันจะมีความพวกแบบความหรูของกำแพงของ พื้นต่างๆนะคะ แต่พรมนี่ยังไม่เท่าไหร่ เฟอร์นิเจอร์ก็ได้อยู่อะไรอย่างนี้ อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราลองไปซื้อกันเลยดีกว่าทุกคน เราเพิ่ง ไปเติมตังมานะคะ แล้วก็เริ่มซื้อเลยไหมคือน้องเมอรี่มาอยู่ที่นี่ไม่ใช่อะไรเพิ่งทำงานเสร็จนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า บ้านที่เราจะไปก็คือหลังนี้อ่ะเซนเซอร์แล้วหนึ่งหลังนี้ที่เราเคยซื้อเอาไว้นะคะ ก็เป็นล็อตที่ 3 ที่เรามีเนาะถ้าเกิดไม่นับอันนี้นะคะ จะเป็น 74 Summer Lagoon ซึ่งเราเคยรีวิวไปแล้วนั่นเองค่ะ ก็สามารถย้อนไปดูได้ เดี๋ยวจะแปะปกเอาไว้ให้นะ ก็ไปดูได้เลยค่ะ ไม่นานมานี้นั่นเอง ก็วันนี้เราก็จะอยู่ที่ 717 เอ้ย 417 Emirate Drive นะคะ พื้นที่ของเขาเนี่ยเราก็ต้องดูนิดนึงถ้าเกิดเราจะซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ย พื้นที่นะคะ ใครจะเอาพื้นที่บ้านปัจจุบันของคุณก็ได้ ซึ่งพื้นที่บ้านปัจจุบันของเราอ่ะมันเท่าไหร่อ่ะ มันก็ 30คูณ30 ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือ first of all นี่เราตั้งชื่อไว้เนาะประมาณว่าแรกของทุกอย่างอะไรเงี้ยก็ต้องตั้งไปให้มันความหมายดีๆไปก็เท่านั้นนะคะ อันที่ 2 นี่ก็ 30 เหมือนกัน อันนี้ก็ 30 เหมือนกัน เรามีพื้นที่นี้ว่างเนาะก็เอาอันนี้ไปก่อน ในอนาคตอย่างที่บอกนะคะ เราจะซื้อพื้นที่นี้นั่นเองเอาไว้ให้ลูกเนาะ ขอย้ายน้องเมอรี่เนาะมาที่บ้านหลังนี้นั่นเองนะคะ โอเค ย้ายเป็นอนุสรณ์สถานชั่วคราวนิดหนึ่ง บ้านหลังนี้ก็จะชื่อบราวน์ค่ะ แล้วก็น้องเมอรี่อยู่ที่ไหน อยู่ที่บ้าน โอเค I am home แล้วก็ go here นะคะ เอ้ย go there นะคะ แล้วก็ลองมาซื้อพื้นที่ล็อตกันดีกว่า ตอนนี้พื้นที่มันยังไม่มีอะไรอะทุกคนเห็นปะมันยังเป็นแบบเปล่าๆอยู่อะไรเงี้ย ยังไม่สร้างห้องอะไรนู่นนี่นั่นนะ ซึ่งเราก็จะมาซื้อกันก่อนนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยมีพื้นที่ 20คูณ25 แปลว่าเราสามารถ fit in ในบ้านหลังนี้ได้ค่ะ เพราะว่ามัน 30คูณ30 นะ แต่ว่าเราไม่แน่ใจที่ว่า 30คูณ30อะคือล็อตทั้งหมดโดยที่เรายังไม่ได้ไอ้นี่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราจะมาลองสร้างห้องกันค่ะว่ามันจะได้กว้างแค่ไหนแล้วก็ลองนับทายของมันดูนะ ถ้าเกิดได้คำตอบแล้วก็จะมาบอกนะคะทุกคน โอเคเราก็สร้างห้องไว้เรียบร้อยแล้วเนาะอาจจะไม่ใช่เป็นห้องเดียวนะคะ เพราะว่าจำกัดมันได้ประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราลองนับทายก่อนดีกว่าว่ามันเป็นอะไรมายังไงอ่ะสักห้องหนึ่งเนาะแล้วก็ลองนับนะคะ โอเคค่ะทุกคนแล้วก็นับเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็จะได้อยู่ที่20คูณ19นะคะ ซึ่งมันได้หรือเปล่าวะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้นับไอ้ข้างหน้านะคะ ที่มันยังเหลืออยู่ก็ได้อีกนิดนึงอะ่ะถ้าเกิดมันจะได้อะไรเงี้ย ซึ่งเรา น่าจะประมาณนึงอะ่ะ อุ๊ยทำไงตื่นเต้นอะ่ะ หรือมันคือพื้นที่บ้านยังไงอย่างนั้นหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวเราลองเก็บของนะคะ แล้วลองซื้อกันดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไงอาจจะ ทำไม่ได้แล้วก็เข้ามาอยู่ใน Recent ก็ได้นะคะอุ้ยตื่นเต้นอะโอเคเราก็จะมาลองซื้อกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ดูบ้านของเราไปเนาะก็เราคิดว่าโอเคอยู่สำหรับเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยมันก็อาจจะดูโล่งไปบ้างแต่ก็โอเคค่ะ เราลองมาดูบ้านหลังจริงกันเลยดีกว่านะคะ ก็เหมือนเดิมเลยก็ transaction in progress ออกไปเนาะ จากนั้นเขาก็จะให้เรามาค่ะ อันนี้เราซื้อใน iPad ก็จะเป็นบัญชีใน iPad ไปเลยเนาะ ราคาเนี่ยก็จะอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ 219 บาทก็ชำระเงินเลยเนาะ การซื้อสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูซิเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ จองเมเนอร์นะคะ เขาบอกว่า congrats ค่ะยินดีด้วยนะ ก็ your new house นะคะ is ready to move into เนาะ มี 2 ตัวเลือกค่ะ ก็คือ use later ก็คือเขาก็จะเข้าไปอยู่ใน catalog เนาะ แล้วก็ place now ก็คือวางตอนนี้เลยนะคะ อ่ะ ตอนนี้ zoom in เข้าไปค่ะ เขาบอกว่า the house has been saved in the catalog นะคะ you can place it later ก็คือเป็นปุ่มสีฟ้านั่นเอง แล้วก็อันที่ 2 ค่ะ placing the house clear the current slot นะคะ all item will move into storage ค่ะ ก็คืออันนี้ place now ก็จะเป็นปุ่มสีเขียวเนาะเขาบอกว่าก็คือถ้าเกิด place now เนี่ยพื้นที่ตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดเรามีบ้านอยู่นะคะ หรือมีของอะไรอยู่อ่ะ เขาก็จะเอาออกไปแล้วก็จะไปอยู่ในช่องเก็บของหรือว่า resident ของเรานั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองกด use later ไปแล้วกันนะคะ เพราะ place now อ่ะ มันอาจจะยังไม่มีอะไรเนาะ มันอาจจะแบบวางให้แล้วก็แบบขึ้นเหมือนเราซื้อใหม่อ่ะ มันเหมือนเป็นซื้อล็อตใหม่เหมือนที่เรารีวิว74 Summer Lagoon ตอนนั้นไปเลยนะคะ อาจจะเป็นประมาณนั้น แต่ว่าเราขอกด use later ไปแล้วกันนะ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น อู้ยาวมากแม่ อันนี้คืออะไรยาวมาก purchase home adding to catalog นะคะ โอเค มันให้เรากดไปที่ตรงนี้นะ ไม่ใช่ตัว quest นะคะทุกคนเนี่ยที่มันดุกดิกอยู่ ก็อยู่ที่นี่เองค่ะ ก็จะขึ้นมาเนาะ1 free use นะคะ ถ้าเกิดเราจะเอาอีกก็อาจจะต้องเสียตังค์ใช่ไหม เราจะลองกดฟรีลองไปแล้วกันนะ โอเคค่ะ apply เลย apply ก็คือยอมรับเนาะ แล้วก็ no thanks ก็คือไม่เป็นไรจ้า ไอ้ตัวแดงๆเนี่ยเขาบอกเหมือนเดิมเลยนะคะว่าถ้าเกิดเราจะวางบ้านอะพื้นที่ตรงนี้เราก็ต้องถูกเคลียร์นะ โดยการเข้าไปอยู่ใน storage อะไรแบบนี้ เข้าไปอยู่ในช่องเก็บของของเรานั่นเองนะคะ ก็ apply ไปเลย มันจะได้ไหมงงอะ งงมากว่ามันจะได้หรือเปล่า ได้ว่ะ อุ้ยได้อยู่นะ เอาดีๆได้นะ ได้ทั้งหมดเลยก็แปลว่าเราไม่ต้องซื้อที่นู่นนี่นั่นเพิ่มเลยนะคะ เราสามารถที่จะเอาพื้นที่เปล่าๆโดยที่ไม่ต้องซื้อไอ้ตัวนี้เพิ่มเลย ไม่ต้องซื้ออะไรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย land expansion เพิ่มเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อที่เพิ่มอะไรเลยค่ะ ก็สามารถวางได้ เอ้ย ดีนะ ซึ่งบ้านนะนึกออกป่ะมันไม่ได้ใหญ่มากเท่ากับไอ้บ้านที่เป็น Edgewater Quay อะค่ะทุกคน โอเค ตอนนี้เราได้บ้านมาแล้ว งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูใน Home Catalog ดูนะคะ เราก็จะต้องถ้าเกิดเราอยากได้อีกหลังหนึ่งอะไรประมาณนี้นะเขาก็จะไม่ให้ฟรีแล้วนะคะ แต่ว่าเราซื้อมาถ้าเกิดเราอยากได้อีกเราก็จะต้องเสีย 3,800 เหรียญตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่เหรียญสีแบงค์เนาะ ก็นั่นแหละเราไม่ซื้อเพิ่มอยู่แล้ว มีหลังเดียวก็เกินพอแล้วค่ะ มีของอะไรมาใหม่มากมายเลยนะคะทุกคน ขึ้นมานี้เขาบอกว่ามี Dining House มันก็ไม่มีนะทุกคน มันก็ไม่มีให้ดูนะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหนอาจจะไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ แล้วก็มีอะไรกะหมดแล้วนี่หว่า แล้วก็มี stair ปลดล็อกค่ะ ว้าวมี stair ปลดล็อกเต็มเลย เพราะว่าเรายังไม่ได้ปลดล็อกบ้าน2ชั้นสักหลังเลยนะคะ ก็ปลดล็อก stair ไปแล้ว แต่ว่าไอ้ตัวที่เป็นถ้าเกิดอยู่บ้านหลังเนี้ย floor level อะเขาก็จะเพิ่มให้เป็น third floor ไปเลย แต่ว่า second floor เนี่ยเพราะเรามีอยู่แล้วใช่ไหมเราใช้เงินจริงๆของเราซื้อนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะเรามารีวิวพวกสีสวอตนู่นนี่กันดีกว่า อ่ะ turn on all light บ้านของเราก็จะสว่างสวายแบบนี้ ก็ไม่ได้อะไรมากนะ ซึ่งเราสามารถปรับแต่งได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ กดออกนู่นนี่นั่นได้หมดเลยเนาะ อ่ะงั้นจะรีวิวเป็นตัวไอ้นี่ละกัน ซึ่งเราเคยรีวิวไปอยู่ก่อนหน้านี้แล้วแหละ มันจะเป็นหมออ่ะ เคยรีวิวไปแล้วสำหรับน่าจะเป็นอาชีพแพทย์ผ่าตัดอะไรประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่าสวอตเหมือนกันหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วนะคะทุกคน น่าจะไม่เหมือนจากเท่าไหร่ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับสวอตก็ไม่ได้มีอะไรเนาะเป็นกระจกโต๊ะกระจก coffee table นี่แหละค่ะ ต่อมาพรม พรมอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็ปกติ อ่ะนี่แหละจ้ะรูปปั้นผู้ชายคนนี้ มันก็เหมือนเป็นคนเกาหลีอะนะ เห็นปะชื่อมันเหมือนเกาหลีเกาหลีอะตั้งแต่ชื่อบ้านและแก อ่ะสีของนางก็จะมี6สวอตเหมือนเดิมนะ มีไอ้นี่ด้วยตะไคร่ขึ้น ชอบมากเลยสวอตตะไคร่ขึ้นมันดูแบบ realistic ดี ซึ่งใช้ไหมก็ไม่บ่อยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยมันดูสะอาดสะอ้านดีค่ะทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้วางลงไปเนาะ จากนั้นค่ะ มีอะไรอีกอ่ะโซฟาค่ะ โซฟานี้เรายังไม่เคยเห็นนะคะ เขาบอกว่า Life it up sofa ค่ะ โซฟาที่มีชีวิตชีวาในใจ มันแบบมันหรูเกินไปมากอ่ะ เกินบริฟไปมากจริงๆ สีหรูๆที่เรานึกได้ตอนนี้คือสีแดง สีน้ำเงินแล้วก็สีขาวแบบนี้นะคะ คือมันหรูมากๆ แล้วก็มีโต๊ะ อันนี้เราเรียกมาว่าโต๊ะหินเอลมอนนะทุกคน มันเหมือนมาก แต่ว่าอันเนี้ยทุกคนอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วล่ะ ให้ดูสีพวกนี้คือสวยไม่ไหว อ่ะฮะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วอยู่บ้านเมอร์รี่ด้วยอันหนึ่ง อันนี้อ่ะน้อยคนจะมีนะเนี่ย เรายังไม่มีเลย Getting a hang of it lamp นะคะ อ่ะฮะ สีประมาณนี้หรูมาก บ้านอย่างนี้หรูไม่ไหวเลย หรูที่สุดในใจก็บ้านหลังนี้แหละค่ะ แล้วก็ข้างนอกตรงนี้ก็จะมี บาร์เทนเดอร์ตรงนี้เนาะสวอตก็หรูค่ะ หรูเลย อันนี้คือสวยมาก น่าจะอยู่ในภาค City Living หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน แต่อาจจะใช่นะคะ อ่ะฮะ สีประมาณนี้ แล้วก็มีอันนี้ มันก็ปกติอยู่แล้ว มี Dining table ใช่ไหม ใช่ อันนี้ไม่เคยเห็นนะคะ สีสวย เลิศเลยเลิศเลย นี่สีนี้ก็สวยนะเนี่ย ขึ้นมาที่บันไดตรงนี้ก็จะเจอชั้นนั่งเล่นเนาะ เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ จะรีวิวเป็นโซฟานี้ก่อนละกันค่ะ มีหลายสีเลย เห็นได้ในถ้าใน TheSimsmobile อาจจะเป็นผับอ่ะฮะ สีแบบนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น Accent Chair ค่ะ เป็น armchair ประมาณหนึ่ง สีก็คือหรูไม่ไหว สีสวัสดตั้งต้นก็คือไปแล้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย จะรีวิวเป็นเตียงละกันนะ เพราะว่าไอ้โคมไฟอันเนี้ย มันน่าจะมีอยู่แล้วทุกคนนะคะ แล้วก็เตียงค่ะ เตียงหรูมาก สวย เฮ้ย สีนี้ดูเหมือนแบบสีน้ำเงินไม่ได้นัดหมายอะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ เสียงเขานะคะ สีขาวคือแบบคลีนมากเลย แล้วก็ตอนนี้ที่แปลกตาในห้องน้ำ ห้องน้ำคือใหญ่มาก เอาอะไรมาแบบ คืออยู่เป็นห้องนอนได้แล้วนะ ห้องหนึ่งเลยนะ <laughs> ทุกคน ก็ที่แปลกตาไปนะคะ ก็อาจจะเป็น bathtub อันนี้เนาะ โห ชื่อมันก็คือแบบออกไปแนวญี่ปุ่นมาก น่าจะแบบว่าอาบสบายอยู่นะคะ แช่น้ำฟินอะ ก็เป็นสวัสดิ์ทูโทนทั้งหมดเลยนะคะสำหรับ bathtub อันนี้เนาะ อ๋อ ยังมีอันนี้นี่หว่า เมื่อกี้เห็นแบบแวมๆมาที่เป็นประตูนะคะ นี่ไง ประตูแปลกตาก็อาจจะเป็นอันนี้เนาะ เห็นอยู่ อันนี้จะเป็นประตูน่าจะมากับ Eco Lifestyle นะคะ อ่ะฮะ สีประมาณนี้เลย ใช่หรือเปล่า ใช่แหละ Eco Lifestyle ก็เป็นประมาณนี้แหละ ข้างบนก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะทุกคน ก็คือไม่ได้แปลกตาอะไรแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรารีวิวของเมื่อกี้ไปเนี่ย เราก็จะไปไล่ดูแอนิเมชันเลยค่ะ เมอรี่อยู่ข้างนอกพอดี เอ้ย อยู่ข้างบนพอดี เราลองมาดูแอนิเมชัน เตียงอันนี้ก็ทำนู่นนี่นั่นได้ปกติเลยนะคะ เหมือนเตียง double bed ธรรมดาเลยเนาะ อันนี้ก็สามารถทำนู่นนี่นั่นได้ปกตินะคะ bathtub ล่ะ bathtub สามารถ soak อู้ยลดนะ อ่ะ อันนี้เป็นการแช่น้ำปกตินะคะทุกคน อ่ะฮะ และนางก็อาจจะแบบง่วง หลับไปตามสไตล์อะไรอย่างนี้ แล้วก็สามารถอาบน้ำเพื่อที่จะเพิ่ม energy ก็ได้นะคะ แต่ว่าเมอรี่นี่ energy เต็มคือเพิ่งใช้อ่างอาบน้ำไปเมื่อไม่นานมานี้เนาะ แล้วก็มี soak with fishy juice ด้วยค่ะ แช่น้ำอะไรอ่ะ มันคือน้ำผลไม้ใช่ไหม ไหนดูดิ อ้าว ก็เป็นน้ำปกตินี่ว่า หลอกดาวอ่ะ อ๋อ แช่น้ำ อ๋อ มันไม่ใช่แช่น้ำผลไม้ คือแช่น้ำกับน้ำผลไม้ซูซ่านะคะ โอเค โอเค หรูไม่ไหว คือนางก็จะไม่ได้หลับเนาะ เราแปลผิดไปนิดหนึ่ง มีอะไรอีกอะโซฟา ก็เป็นโซฟาปกติเลยนะคะ มี Accent Chair Accent Chair ก็อาวิทูฉายได้เนาะ แล้วก็ Relax ค่ะ เฮ้ย ดูนั่งสบายตูดมากเลยอะทุกคน มันดูใหญ่ดีอะ โอ้ดูฟินเนาะ ส่วน coffee table ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็จะมีเป็น dresser อันนี้คือ dresser นะคะทุกคนไม่ใช่end table hall table อะไรต่างๆ เนาะ customize outfit ค่ะ แล้วก็ try on outfit เนี่ยลอง try on ซิฮอนนะ
Tabby.
อันนี้เขาก็จะ try on เป็นแบบ
Tazana.
ของที่เราไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ไปไหนไม่ได้นะคะ try on แล้วก็ไม่สามารถสวมใส่ไปนู่นมานี่ได้เนาะ ลงไปดูข้างล่างกันบ้างค่ะทุกคน เริ่มจากอันนี้ทำอะไรไม่ได้ รูปปั้นล่ะน่าจะวิวได้ ใช่วิวได้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ ห้องนี้ไม่มีอะไร อ่ะโซฟาอันนี้ก็ ปกตินั่นแหละ อันนี้ก็เป็นบาร์นะคะ สามารถ entertain with trick นะคะ ก็คือเรียกเพื่อนมาได้อะ1คน2คนหรือ3คนเป็นจำนวนจำกัดเนาะ เรียกใครมาดี คนที่ไม่ค่อยวุ่นวายและสามารถควบคุมได้ ไม่มีก็จะโป๊แตกไปเลย เลื่อนไปมากกว่านี้ก็จะโป๊แตกแล้ว เรียกนี่ดีกว่า เพื่อนรักมิชาร์ดมิชาร์ดมาที่นี่นะ ไหน <laughs> นางจะมาหาเราหรือเปล่า แต่ก็เป็นการทำบาร์เทนเดอร์นั่นแหละค่ะทุกคนอ่ะฮะ เทๆคนๆอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ show off to group นะคะ ก็อามิชาร์จมา 1 สามารถทำได้ 3 คนเนาะ สิ้นสุดตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการแบบทำบาร์เทนเดอร์โชว์นู่นนี่ต่างๆ ซึ่งเกมของเราเนี่ยก็จะ run ไปว่าเราจะทำสำเร็จหรือว่าทำพลาดอะไรอย่างนี้นะ โอ้มีชาร์จมาแล้วแม่ มีอะไรอีกมีชาร์จไม่ใช่มีชาร์จเราจะเป็นบาร์เทนเดอร์นะคะ บาร์อันนี้เนาะ show some bottle ค่ะ อ่ะฮะ ก็ปกติเป็นการ show off สำหรับผีสำหรับตัวเองนะคะ แล้วก็หมดแล้วว่า ก็รวมๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเกิดชอบบ้านหลังนี้หรือว่าคลิปนี้นะก็สามารถกดไลค์กด subscribe ให้กับเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอลาไปกับบ้านหลังนี้ค่ะ ใครชอบบ้านหลังนี้บ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจริงๆค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ไว้หลังๆ หรือว่าว่างๆนี่ก็จะมารีวิวกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ